ก่อนเลยนี่
ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยากเพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้อง
เหม็นคำเลยครับ ถ้าพ่อพี่น้องครับทุกๆคนนะครับอยากตำคางปลาหมึกยักษ์แบบแซ่บๆเผ็ดๆจัดจ้านกับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ ขออนุญาตอ่าควัดจักหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมหลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ เป็นเมนูสัตว์ปีกครับมื้อนี้ ต้มยำน่องไก่แบบแซ่บๆเผ็ดๆนะครับโรยพริกผงครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับเข้ากันกับทุกเมนูครับ เบิ่งโอ้ยฮ้อนๆครับ ขออภัยครับซ้อนเหี่ย ได้น่องไก่มาจากตลาดนะครับ ก็เลยแบบเอามาต้มยำครับ น่องน้อยๆครับ พอดีคำครับ เห็นแล้วเป็นตาแซ่บคักแน่ ขออนุญาตเทครับ เพิ่งต้มแล้วนะครับเบิ่ง ใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่งแล้วครับ โอ้ย ขออนุญาตอ่าควัดจักหน่อยครับ โอ้ยเบิ่งครับ สีแบบ งามดีอีหลีครับ ต้มโดนๆเปื่อยๆนะครับ ถ้าว่าพี่น้องครับ ทุกๆคนนะครับ อยากต้มยำน่องไก่แบบแซ่บๆเผ็ดๆก็แล้วก็ไปแซ่บเลยครับ โอ้ลืมครับ ขออนุญาตครับ เพื่อความเผ็ดครับโรยพริกผงจักหน่อย นะครับ โอ้ย มีแซ่บครับ ตักสองช้อนไปเลยครับ อืมคนจักหน่อยครับ คำแรกอะคำใหญ่ๆนะครับแก้มป่องสองข้างครับ ขออนุญาตใช้มือครับกัดเลย อืม เผ็ดแสบคอครับ ใส่ข้าวนอพร้อมก็ออกส้มๆจักหน่อยครับ เขือเทศครับ เปื่อยแบบจนหลุดออกจากกระดูกพู้นนะครับ เบิ่งครับ อื้อ พริกติด คนสมัยก่อนครับ เขาเจ้าว่านี่ ลงทุ่งลงนาแบบ ไปหายิงหยังแบบอยู่นำป่า หาหว่านแหครับ อิหยังครับ ตอนสมัยก่อนเนี่ย มีกระติบข้าวติ๊บน้อยติ๊บเดียวนี่อุ่นใจครับ กินกับแจ่วกินกับปลาแดกจั่งซี้ก็อิ่มท้องครับ ข้าวเหนียวปั้นน้อยน้อยกระติบข้าวน้อยน้อยครับ อุ่นใจครับ กินกับอิหยังก็แซ่บนะ บ่ายข้าวบ่ายบักม่วงอิหยัง บักขามจั่งซี้นะครับ อิ่มท้องแซ่บ เป็นเรื่องเล่าแบบ เล่าต่อต่อกันมานะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนรุ่นปู่รุ่นย่ามาฮอดรุ่นลูกรุ่นหลานครับ เผ็ดแซ่บแรงครับ นัวจักหน่อยครับ ก็เลยซดหลายบ่ค่อยได้ครับน้ำ น่องน้อยๆน่องสุดท้ายครับ ต้มยำน่องไก่มื้อนี้ถือว่า แซ่บคักแซ่บแน่เลยครับนุ่มเปื่อยๆต้มโดนๆครับกับข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ยแซ่บคักแน่ครับ ถ้าว่าพี่น้องนะครับมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ